3
สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะมื่อนี้แม่นมนิกกี้ ศรีสกลหมอลำคำผุนร่วมมิตรค่ะ วันนี้นะคะเป็นการซ้อมแต่งหน้าของน้องนางหางเครื่องค่ะน้องนางแดนเซอร์ของวงคำผุนร่วมมิตรค่ะมื่อนี้จะใส่ชุดขึ้นซ้อมบนเวทีอย่างเป็นจริงเป็นจัง ไปเบิ่งน้องๆเขาแต่งหน้ากันค่ะพี่น้องเป็นจังไดเวทีก็สวยเลิศหรูอลังการกำลังล่องเครื่องล่องไฟอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งจังไหนนะคะ ว่าทุกๆคนน่ะเขามีความพร้อมและตื่นเต้นยังไงเบิ่งเน่ค่ะ พี่น้องค่ะ สุดยอดเบิ่งเพิ่นเบิ่งเวทีเนี่ยพุ่นน่ะ สวยงามตระการตาบ่พี่น้องขนาดว่าก็ขึ้นไฟซ้ำนี่นึงได้นี่หนาว ตั้งใดกระดอกกระเดีย คนมารอนะคะ อันนี้คือการเตรียมซ้อมซื้อๆเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าพรุ่งนี้นะคะไลฟ์สดกลุ่มปิดค่ะ บัตร69 บาทค่ะพี่น้อง ซื้อบัตรซื้อตั๋วกดลิงก์ทักเข้าไปในเพจลูกทุ่งคำผุนร่วมมิตรเลยนะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ มาพอปัญหาไลฟ์สดเบิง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 เราแอบส่องแวบๆห้องชุดนะคะ นี่คือการแต่งตัวนะคะ มันก็ไม่ธรรมดาเด้อพี่น้อง อยากมาก แม่เขาของชุด อุ้ยสวยเลิศพี่น้องคะพนันน้องๆแต่งตัวเดี๋ยวจะพามาดูรอบๆแต่ละห้องค่ะ ซวงเบิ่งสักวันเด้อพี่น้องเด้อจ้าเอ๋เป็นยังไง จ้าเอ๋สวัสดีค่ะ วันนี้พี่น้องกำลังสร้างหัวหยุมกันอยู่วันนะ สวัสดีเลยค่ะ สวัสดีทุกคนแต่งตัวเป็นจังไดมื้อนี้ตื่นเต้นบ่
โอ้ยสั้นจ้า
อันคนตามันหน่อยบ่ลูกกันบ่หนักบ่คนตาจังได
วันนี้มือซ้อมมาซื้อค่ะแม่
โอ้ซ้อมมือแทนนี่เลิศก็เห็นบอเลยโอเค อันนี้คือห้องหนึ่งนะคะ ห้องพักด้านล่างของน้องนางแดนเซอร์คำผุนร่วมมิตรค่ะพี่น้อง เพื่อนกสิกระจายกันอยูมสิอะไรที่นี่คือสำนักงานบ้านพักเข้าค่ะ ห้องนี้มีคนโป๊ไหมนะคะ ไหนสอดสอด สอดจ้ามีคนโป๊ด้วยนะคะ ห้องนี้ปิดหอยหน่อยค่ะลูกปิดหอยหน่อย <laughs> สวัสดีค่ะขออนุญาตนะคะ
ได้ค่ะเข้ามาเลยค่ะ
เปาๆโอ้โหพ่อดาราท่านหนึ่งค่ะ ซูเปอร์สตาร์ดุจดาวคำผุนร่วมมิตรเป็นยังขึ้นหลีพี่น้องเอาวันนี้เพื่อนว่าอยากเห็นดุจดาวบ้างแน่เอาสวัสดีค่ะ สวย
สวัสดีค่ะ พอดีไม่มีที่อยู่ค่ะสวัสดีค่ะดูดาว
เป็นยังคือว่า
ดูดาวเขาแสงบรมมิตรค่ะ
มีที่อยู่ไหนก็มาทางไหน
เต็นม้าสั่งเต็นมานั่งอะค่ะ มาประทันค่ะ เต็นม้ามืออื่นค่ะก็เลยได้ปูสาดเปิดประทุนอยู่หม่องขางหลังลำโพงจ้า
อ๋อค่ะ มือซ้อมซื่อๆดอกค่ะ
ก็เลยมานั่งเหรียญน้ำนองเพื่อมาแต่งเชนชิวแต่งหน่ายเพื่อนจ้า
โอ้ยสวยพนาพี่น้องค่ะเต็มที่พนาจังมันยังเหลี่ยมยุบยุบนี่ห้องที่สองนะคะพี่น้อง ไปเบิ่งอีกนะคะ เอาเบิ่งอีกสักหนึ่งห้องก็แล้วกันแล้วเราค่อยจะไปเลาะด้านหลังเวที มีทั้งหมด6ห้องนะคะพี่น้องคะด้านหลังของ แดนเซอร์หมอลำห้องนี้มีคนโป๊หรือเปล่าปิดหอยหน่อยลู สวัสดีค่ะ อาจจะหกเนี่ยเด้อพี่น้องเมื่อนี้เพราะว่ามันเป็นการเพิ่งจะแจกชุดใหม่แล้วก็ให้น้องๆเปลี่ยนซ้อมใส่ชุดเมื่อวานนี้ซ้อมใส่ชุดแล้วค่ะแต่ว่าเมื่อนี้ได้แต่งหน้าเต็มรูปแบบแล้วแต่ว่าพรุ่งนี้ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะหมอลำเต็มที่เลยค่ะเหมือนแสดงจริงนะคะบัตร69 บาทอย่าลืมซื้อนะคะพี่น้องค่ะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเฮายางไปเบิ้งรอบๆด้านหลังเวทีนะคะอันนี้แล้วอีก3ห้องมาท่าไปเบิ้งนะพี่น้องมาหลายโพด ยังปั่นไฟเพิ่นโอ้ยสุดยอดระบบปีนี้มาตรฐานแน่นอนค่ะระบบเวทีเครื่องเสียงเปเวอร์ค่ะ <laughs> ก็จิปากแดง สวัสดีพี่ยอดค่ะ
ครับ
พี่ยอดพระเอกยอดพี่น้อง
สวัสดีครับ ยังรอเบิ่งเด็กน้อยครับยังรอเบิ่งเด็กน้อย
จังได
แต่โอเคแล้วเขาแต่งหน้ากันหมดแล้ว
ใช่ไหมตื่นเต้นนะวันนี้
กะ บ่ปานใดห้าหมู่บ้านตื่นเต้นกว่าเพราะว่าย่านเด็กน้อยบ่ทันมื้อนี้เขาฮู้แล้วว่าชุดใดเพลงใดชุดใดเพลงใดแล้วก็บางชุดก็จะใส่ยากหน่อยก็จะไม่ทันนะ
แต่ว่าวันนี้สวยเลิศอลังการของชุดเพิ่นบอกว่าสุดยอด number one ว่าสั่นปีนี้คืนไปว่า
ก็ถือว่า ดีขึ้นกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา
ใช่ไหมคะ
แม่นดีขึ้นกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา
มืออื่นพี่น้องเขามาเบิ่งกลุ่มปิดได้ค่ะบัตร69 บาทการันตีความมันความแซ่บแน่นอนค่ะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าจะเขามาเบิ่งในงานกะ50 บาทมันบ่
50หรือ100คุณพ่อบอกหน้างานก็เก็บเพราะว่าอาจจะ50
เหรอ
บาทหรือ100 บาทนี่แหละค่ะพี่น้องเพราะว่าเพื่อนจะให้เหมือนว่าเป็นค่ากับข้าวค่าอาหารค่า กำลังใจเล็กน้อยนะบอกง่ายๆโหลดค่ะพี่น้องอ่ะโอเคค่ะขออนุญาตค่ะขอบคุณเลยนะคะ
ไปเรื่อยๆเดินเดินครับเดินเดิน
ความพร้อม อยู่ใต้ห้างพี่น้องค่ะพวกนี้สุดยอดบ่ค่ะ พระเอกงอดพี่น้องเพิ่นแต่งตัวแล้วแล้วนี่ทางนี่นะ โอ
พร้อมมากครับ
้ พร้อมมากก็นะ มาดามการเป็นหน่วยคำผุนร่วมมิตรกับพี่น้องค่ะ
ซ้อมแล้วค่ะซ้อมรองใหญ่นะวันเนี้ยพรุ่งนี้ซ้อมใหญ่วันนี้ซ้อมรองใหญ่ค่ะ
อยู่ย่างจักปีแล้วก็อยู่คำวงคนมาจักปีแล้วนี่คำผุนร่วมมิตรนี่
10 ปีค่ะ
10 ปีพี่น้องอยู่ตั้งแต่หนังลานมาท่านขึ้นสนิมบุญแม่ล่องมาแล้ว <laughs> สุดยอดจริงๆค่ะคุณครูขาโอ้ยคุณครูตั้มค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องนี่คุณครูตั้มเบื้องหลังความสำเร็จนะคะพี่น้องค่ะท่าเต้นท่าการแสดงทุกอย่างค่ะพี่น้องอ่ะเข้าไปเบื้องฟังคุณกันแล้วกันค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวพี่น้องเข้าไปพ้อกันอยู่ในกลุ่มปิดพรุ่งนี้หรือว่าพี่น้องคะอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาชมบัตร69 บาทนะคะสามารถชมออนไลน์ที่บ้านหรือว่าจะเข้ามาในหน้างานนะคะพี่น้องคะก็สามารถเข้ามาดูมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจลูกหลานทีมงานคำผุนร่วมมิตรทุกคนได้เมื่อนี้แม่นุ่มนิกกี้เอาไว้ซ้ำนี้สวัสดีค่ะ